ด้วยค่ะ อีกพิกัดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมขยับไปดูในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องทรัพยากรธรรมชาติค่ะ แต่หมุดนี้แฟงจะพาคุณผู้ชมไปดูการท่องเที่ยวที่ดูแลสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรท้องถิ่นไปพร้อมกันนะคะ หมุดนี้คุณปุณรดาคชรัตน์นักข่าวพลเมืองสงขลาค่ะ ปักหมุดรายงานภาพนี้เข้ามานะคะ ชวนเราล่องเรือกับทัวร์อาหารปันรักที่คลองนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา สนุกด้วยได้เรียนรู้ชุมชนด้วยค่ะ กลุ่มอาหารปันรักที่ชุมชนกว่า สิบเอ็ด หมู่บ้านในตำบลนาทับอำเภอจะนะค่ะ ร่วมกันจัดทัวร์ท่องเที่ยวพิเศษในพื้นที่คลองนาทับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมและเรียนรู้วิถีประมง การจับสัตว์น้ำมาทำเมนูอาหารท้องถิ่นนะคะ อย่างเมนูที่ชาวบ้านเขาบอกขึ้นชื่อขึ้นหน้าขึ้นตาก็คือแกงส้มปลากระบอกค่ะ ทริปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพมีนักท่องเที่ยวจากเชียงใหม่ ลงจากเหนือมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ
นุชก็ไปลอยอวนอวนลอยเนาะอวนล้อมปลาค่ะมีสาวขึ้นมาด้วยค่ะได้ปลากระบอกมาเพียบเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันมีความเป็นชุมชนเนาะวิถีชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็เห็นความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่แบบเต็มจริงๆอย่างปลากระโดดอย่างเงี้ยคือแบบโหมันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะแบบปลามันกระโดดเข้าในเรือเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่แบบหิ่งห้อยที่จะเป็นตัวชี้วัดสภาพอากาศเนาะว่าเอออากาศบริสุทธิ์หรือเปล่าเงี้ยธรรมชาติที่แบบเยียวยาจิตใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ชุมชนคนก็น่ารักมากๆค่ะ
ครั้งนี้พิเศษนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตแบบประมงพื้นบ้านในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ก็คือลงเรือไปแล้วก็ไปโรยอวน วางอวนปลากระบอกกับเขาเลย แล้วก็ได้รู้ว่าเวลาสาวอวนขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกของคนที่ได้ปลาติดขึ้นมาในอวนเนี่ยเป็นยังไง เราทำให้นักท่องเที่ยวกับคนในชุมชนที่นี่เกิดความรู้สึกร่วมกันนะคะ แล้วระยะยาวเขาก็จะมีโอกาสที่จะร่วมดูแลรักษาทรัพยากรไปด้วยกัน สื่อผ่านการท่องเที่ยวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ คนในชุมชนเขาบอกว่าทะเลยังสมบูรณ์ค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรด้วยกัน หากว่ายังอยากจะให้ทะเลจะนะสมบูรณ์แบบนี้อยู่นะคะ เพราะว่าในพื้นที่มีโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมกำลังเล็งๆพื้นที่จุดนี้อยู่ค่ะ